ทักทายเช้าวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ก็ตื่นในเวลาเดิมเลยนะคะก็คือ 7:30 นะคะตื่นมาก็พาเต้าไปเล่นนิดนึงนะคะ พอถึงอาหารเช้าแล้วก็มาทำอาหารเช้าให้เต้ากินนะคะ วันนี้แม่ลองทำแพนเค้กบลูเบอรี่นะคะ ไม่รู้ว่าน้องจะชอบหรือเปล่านะคะ เพราะว่าก็อยากลองทุกอย่างให้น้องทานนะคะ เพราะว่าช่วงนี้น้องก็ไม่ค่อยจะทานอะไรเยอะนะคะ แม่ก็ลองทำดูนะคะ แต่ว่าส่วนมากก็คือแพนเค้กนี่น้องจะไม่ค่อยชอบทานนะคะ แต่ว่าแม่เลยลองทำกับบลูเบอรี่ดูว่าน้องจะชอบหรือเปล่านะคะ ก็ทำกันเลยนะคะ ก็เต้านะคะ คือช่วงเช้าก็นี่แหละค่ะ ก็อุ้มกันนี่แหละค่ะ บางครั้งก็ใส่รถนะคะ ให้เล่น แต่บางครั้งก็อยากให้มีงอแง อยากให้แม่อุ้มนะคะ แม่ก็เลยวันนี้ก็เลยอุ้มนะคะ ก็ตัวติดกันเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ไปไหนมาไหนก็ต้องอุ้มต้องอยู่ด้วยกันอย่างนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังทำแพนเค้กให้เต้าอยู่นะคะ อันนี้เราได้แป้งแพนเค้กของเด็กมานะคะ อันนี้เต้าก็มองใหญ่เลยนะคะว่าแม่ทำอะไรให้ทานนะคะ วันนี้ อันนี้เป็นหน้าตาของอาหารเช้าแพนเค้กของน้องมัตไทยนะคะ แล้วก็แม่ก็เลยเอาไปใส่โต๊ะไว้นะคะ เพราะว่าแม่จะเตรียมอาหารเช้าให้เขานะคะ อันนี้ก็จะมีแพนเค้กที่แม่ทำนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีบลูเบอรี่ที่ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็มีกล้วยไข่นะคะ เมื่อวานแม่ได้มาจากซุปเปอร์มาร์ทนะคะ แล้วก็ให้น้องทานนะคะ ตอนแรกก็คือแม่ให้ใส่ที่กันเปื้อนนะคะ แต่ว่าน้องไม่ชอบนะคะ ถอดออกนะคะ แล้วก็แพนเค้กนะคะ กินไป 3-4 คำนะคะ คือแล้วก็เล่นนะคะ แม่ก็เลยเอาออกนะคะ สรุปว่าคือถ้าเล่นก็คือน้องเขาไม่เอานะคะ ไม่ชอบนะคะ ก็เลยให้กินแค่บลูเบอรี่แล้วก็กล้วยนะคะ แล้วก็แม่ก็มีโยเกิร์ตด้วยนะคะ โยเกิร์ตกล้วยหอม แต่ว่าก็กินนิดนึงนะคะ ชิมเฉยๆไม่กินนะคะ แต่ว่าน้ำนี่อร่อยสุดแล้วนะคะ น้ำเนี่ยค่ะ ก็ช่วงนี้ก็กินแค่นี้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คิดว่าเขาน่าจะแบบ